หากว่าคุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ วันนี้มาดูกันว่า คุณกำลังเผชิญบททดสอบอะไรในความรัก ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ในปัจจุบันของตัวคุณก่อนนะคะ ตอนนี้คุณกำลังเจอบททดสอบทางด้านอารมณ์ บางครั้งอาจจะเป็นอารมณ์โมโห อารมณ์โกรธ หรือว่าอารมณ์หึงหวง หรือแม้แต่ความต้องการบางอย่าง บางคนมีความต้องการอยากจะเอาชนะ บางคนอาจจะเจอสถานการณ์ที่เวลาที่อยู่ใกล้รู้สึกแบบโอ๊ยมันหงุดหงิดมันงุนง่านเนาะ เวลาที่อยู่ห่างไกลกลับคิดถึงคนคนนี้มากๆเลย มันร้อนรนมันทนไม่ได้ อาจจะเป็นบททดสอบที่คุณกำลังต้องก้าวข้ามผ่านความต้องการ ความอยาก ความรู้สึกอยากจะพัฒนา ความรู้สึกที่อยากจะก้าวไปข้างหน้า ความรู้สึกที่อยากให้มันเป็นไปตามอย่างที่คุณคิดอย่างที่คุณต้องการ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง โดยใช้เหตุผลอะไรมากๆ คุณอาจจะรู้สึกผูกพันอยู่กับอะไรเดิมๆอยู่หรือเรื่องเดิมๆ คุณเป็นคนที่มีความรัก มีความห่วงใย มีความผูกพันให้กับคนรัก ให้กับคนรอบตัว คุณไม่สามารถที่จะตัดขาดอะไรได้ง่ายๆ แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นเวลาที่คุณกำลังกลับมารักตัวเอง คุณกำลังเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามผ่าน ประสบการณ์ในอดีต กำลังปรับตัวผ่านเรื่องราวที่ผ่านมา บางครั้งคุณอาจจะต้องลองผิดลองถูก หรือแม้แต่ก้าวข้ามอดีตที่ผ่านไปแล้ว ก้าวข้ามความห่วงใย หรือว่าปลดเปลื้องตัวเองออกจากพันธสัญญา หรือว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันกักขังหน่วงเหนี่ยวตัวคุณไว้นะคะ ขอดูหน่อยว่าบทเรียนที่คุณจะต้องเรียนรู้และก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ คืออะไร สิ่งแรกค่ะ การหยุดนิ่ง การอยู่เฉย บางครั้งคุณอาจจะอยู่นิ่งอยู่เฉย เพราะว่าคิดว่า เฮ้ย มันไม่มีทางออก มันไม่รู้จะทำยังไง มันทำอะไรไม่ได้ บางครั้งอยากให้คุณลอง คิดพิจารณาค่ะ การที่คุณนิ่งเฉยปัญหามันอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะ คุณแค่อาจจะอยากหลบเลี่ยงจากปัญหาหรือว่าสิ่งที่ คุณยังจัดการมันไม่ได้ คุณอาจจะคิดว่าตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้หรอก ไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วมันทำได้นะ เพียงแค่ว่าคุณอย่าไปคิดว่าคุณทำไม่ได้ สิ่งต่างๆมันอยู่ที่ mindset อยู่ที่ความคิดหรือว่าความปรารถนาหรือความ ตั้งมั่นของเราค่ะ คุณสามารถที่จะแอบคิด แอบ หวัง แอบ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไปแล้วเหรอลูก <laughs> ลูกทิ้งนะคะ ลูกทิ้ง แม่หมอหนีอ่ะ <laughs> อ่ะ มาต่อนะคะ ก็ตอนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณมืดแปดด้านไปหมด แต่จริงๆแล้วคุณกำลังแอบหาทางออกเงียบๆอยู่ก็ได้ค่ะ หรือแม้แต่ให้คุณวางตัวสงบนิ่งอยู่ คุณยังไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเผยหรือว่าทำอะไรให้ไก่ตื่น หรือว่าให้มันชัดเจนจนเกินไป แต่ที่แน่นอนคือสิ่งต่างๆที่คุณกำลังทำอยู่เนี้ย คุณกำลังทำเพื่อตัวคุณเอง เพื่อความสบายใจ เพื่อความสุขในระยะยาว เพื่อความมั่นคงของตัวคุณเองค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ ขอให้คุณพิจารณาดูว่าคุณหยุดนิ่งเพื่อให้มันเกิดความมั่นคง เกิดความมั่นใจ หรือว่าคุณหยุดนิ่ง เพราะคุณไม่กล้าที่จะก้าวข้ามมันออกไป การหยุดนิ่งมันแตกต่างกันเนาะ บางครั้งขอให้คุณลองฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ว่าจุดยืนของคุณคืออะไร คุณต้องการอะไรนะคะ บางครั้งคุณอาจจะต้องการที่ปรึกษาหรือว่าความสงบในใจ บางคนอาจจะไปปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ หรือฟังพอดแคสต์ หรือหาที่ปรึกษา หรือบางคนที่เครียดมากๆ คุณอาจจะไปพบนักจิตวิทยาจิตแพทย์แบบนี้ก็ได้นะ ไม่ได้แปลว่าคุณมีปัญหาทางจิต แต่เป็นการระบายออกทางเรื่องปัญหาหรือว่าความกดดันความเครียดก็ได้ เพราะที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เหมือนมันมีกำแพงบางๆที่มันกั้นคุณไว้ ทำให้คุณไม่สามารถก้าวออกจากจุดเดิมๆที่คุณเผชิญอยู่ได้ ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วค่ะ ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยน กำลังจะก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าคุณอยู่ในจุดไหนก็ตาม ขอให้คุณมีเป้าหมายของตัวคุณเอง ที่คุณอยากจะก้าวข้ามไป แล้วสิ่งนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในตัวคุณ เพียงแต่ตอนนี้คุณกำลังกลัวสิ่งที่คุณมองไม่เห็น คุณกำลังกลัวสิ่งที่คุณไม่รู้จัก คุณกำลังกลัวอนาคต คุณกำลังกลัวความเปลี่ยนแปลง ขอให้คุณรู้ว่าคุณมีครอบครัวที่คอย support คอยสนับสนุน คอยอยู่เคียงข้างคุณ คุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะคะ ถ้าใครที่บอกว่าฉันไม่ได้มีใครเลย ฉันไม่ได้มีครอบครัว คุณอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าบางครั้งครอบครัวอาจไม่ได้แปลว่าคนที่มีสายเลือดเดียวกัน แต่คนที่มีความรัก ความห่วงใย ความปรารถนาดีให้กับตัวคุณ และบางครั้งอาจหมายถึงสัตว์เลี้ยงของตัวคุณ ที่คุณรักเขาเหมือนคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ ตอนนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความพยายาม อย่าหยุดยั้ง ตั้งเป้าหมาย วางแผน วางลำดับขั้นตอน แล้วมันจะได้ตามนั้นจริงๆ และชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในระยะเวลาที่คุณคาดหวังไว้ ตามระยะเวลาที่คุณต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็น 3 วัน 3 สัปดาห์ 3 เดือน หรือ 3 ปีนะคะ ความรักดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแน่นอนค่ะ ที่แน่ๆ คุณต้องเติมเต็มความรักให้กับตัวเองก่อนนะคะ ลอง manifest ลองสร้างภาพในความต้องการของคุณ สร้างกฎของแรงดึงดูดในสิ่งที่คุณปรารถนา ความฝันเป็นของเรา ความคิดเป็นของเรา ไม่มีใครมาปิดกั้นเราได้ เพราะฉะนั้นจงใช้สิ่งนั้นให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณนะคะ จงมีความสุขกับทุกๆวัน ลองเปลี่ยนขึ้นมาตื่นมาตอนเช้าหรือเวลาไหนก็ได้ที่คุณสบายใจนะคะ ลองเปิดเพลงฟังสบายๆ ลองฟังพอดแคสต์ ลองหาเพื่อน ลองหาเพื่อนคนคุย ทำอะไรก็ได้ที่คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ หรือแม้แต่ลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง ไป พบแพทย์ในการดูแลเรื่องของผิวพรรณ การดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย หรือแม้แต่ การดูแลในเรื่องของจิตใจ แนะนำว่าลองเปิดฟังคลื่นพลังงานดีๆ ไม่ว่าจะเป็น 4 3 2 5 2 8 อะไรก็ได้ค่ะ เพื่อปรับจักระ ปรับพลังงานภายในของตัวคุณ คือการหยุดนิ่ง ถ้ามันเป็นความสงบ คุณปรับพลังงานตรงนั้น แล้วมันจะเป็นพลังงานที่ดีและนำทางคุณไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าสับสน อย่าปิดกั้น อย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ด้วยตัวคุณ เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วคุณยังรู้สึกมันจะเป็นไปได้ยังไง จินตนาการความหวังค่ะ The Star ทุกคนมีความหวัง และเชื่อมั่น มีความศรัทธา แล้วคุณจะไปถึงสิ่งนั้น และความรักของคุณก็จะ เป็นอย่างที่คุณปรารถนา ไม่ว่าคุณจะต้องการคนแบบไหน ลักษณะยังไง รูปร่างหน้าตานิสัยยังไง จะมีตัวเลือกมากมาย เพียงแค่คุณต้องปลดปล่อยเรื่องราวในอดีตความผิดหวัง ความรักดีๆยังมีอยู่ เพียงแค่คุณไม่มองมันนะคะ ขอให้คุณก้าวข้ามอุปสรรค ก้าวข้ามความเป็นไปไม่ได้ ก้าวข้ามปัญหาต่างๆ ที่มันยังดึงรั้งคุณไว้กับจุดเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวญาติพี่น้องหรือว่าการเงินก็ตาม เริ่มก้าวใหม่ๆ ก้าวแรก ก้าวเล็กๆ นิดๆหน่อยๆ แค่เริ่มวันละนิด แล้วชีวิตของคุณจะค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ค่ะ แล้วมันจะดีกับตัวคุณเอง แล้วสุดท้าย คุณก็จะได้ความมุ่งมั่น ความภูมิใจ ความรักในตัวเอง แม้ว่าใครไม่ได้ดีกับคุณ แต่คุณกำลังโอบกอดตัวเอง และเป็นพลังงานที่ดี แล้วจะมีคนเข้ามาหาคุณ และคุณจะรู้สึกถึงความสุขที่แบบ อุ๊ย ฉันผ่านมันมาได้ แล้วคุณจะยิ้มให้กับตัวเอง และความรักที่คุณปรารถนาก็จะเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆวันเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ The Fool ค่ะ อย่ากลัว กล้าที่จะก้าว กล้าที่จะผจญภัย กล้าที่จะเสี่ยง ความรักจะโอบกอดคุณค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดมาที่ @Aohtella นะคะ กดลิงก์ที่ด้านหน้าโปรไฟล์หรือว่าพิมพ์หาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าชอบอยากได้หัวข้อไหนทักกันมาได้ วันนี้ขอบคุณค่ะ